ยังไม่ได้เปิดเพลงนะเนี่ย
ไม่เซอร์
ไลฟ์อยู่นะน้องส้ม
ฮัลโหลแล้ว
อ่า
สามารถพูดได้เลยได้ยินปกติ
เรากำลังไลฟ์อยู่ไม่ต้องห่วงอันนี้ไม่มีอะไรดู
อันนี้ไม่มีใครเห็นเนาะ
มาละ โอเค ช่วงดูเลย เสียงหน่อย
ฮัลโหลโลโลฮัลโหลโลโลโลต้องพูดแบบนี้หรือว่าสามารถพูดได้เลย
ต้องให้ส้มถือแล้วแหละ ไมค์มันดังมาก
ไม่มันบังใช่ปะ
ไม่งั้นจะต้องนั่งใช่มันไม่ได้ดีสุดไง
หรือมันดึงเสียงได้ไหมได้เข้ามาได้ไหม
อันเนี้ยดีสุดแล้วไม่งั้นผมจะได้ยินเสียงสว่าง
จากไมค์ อ๋อ
ใช่ เสียงดังมากเสียงสว่าง
เมื่อช่วงเช้า ไม่ได้ยินเสียงคนเลยนะ
อ๋อ การไลฟ์ใช่ไหมพี่ใช่เพราะว่าอะแดปเตอร์ยังไม่มา
อ๋อ
แต่ตอนนี้อะแดปเตอร์มาแล้ว
อ่ะนั่งก็ได้เอานี้คุมไว้ คุมข้างล่างไว้
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราเอาเก้าอี้
เดี๋ยวหน่อย
ไม่เป็นไรค่ะ
เข้าก่อน
โอ้โห มากเพราะ
ไหวป่ะ เอา
โอเค
โอเคลองนั่งดูนะ
ได้
นี่อันนี้ส้มจะเห็นตัวเอง
อ่าฮะเห็น
นะฮะ ปึ๊บปึ๊บ
ไม่สวยเลยตัวจริงสวยกว่า
อ่ะโอเค โฟมเมื่อกี้ไปไหนแล้ว พี่อาร์ตส่งโฟมให้น้องๆหน่อยครับ อ่ะ
อืมค่ะ
พร้อมเนาะ
เออส้มเราได้เอาสัญญาที่ให้ไหนบอกว่าจะให้เอามาดูด้วย
สัญญา
เออที่ว่าส้มบอกว่ามันจะติดสัญญาหรือเปล่า
อ๋อเหมือนประมาณว่าแบบไม่ให้ทำงานกับบริษัทคู่แข่งอะค่ะ
อ๋อ
ใช่
โอเคโอเคได้ได้
โอเค
อุ๊ย รู้สึกหน้าฝั่งนี้ไม่สวยหน้าฝั่งนี้สวย
หน้าฝั่งนั้นใช่ป่ะ
หน้าฝั่งนี้สวยใช่
โอเค มันจะสลับกันอย่างนี้นะ กล้องจะมีสองกล้อง อันนี้กล้องหนึ่ง อันนี้ อันนี้กล้องหนึ่งอันนี้กล้องสอง
อ่าฮะ อ่าฮะ
กล้องสองอยู่ฝั่งโน้นจะเป็น Y นะฮะ
อืม
ได้ ก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะพร้อมยัง ถ้าพร้อมแล้วก็
อืม
พูดเลย
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้พบกับส้มนะคะส้มเป็นตัวแทนจากบริษัท Top Cooling ค่ะขายเกี่ยวกับ ระบบห้องเย็นนะคะแผ่นฉนวนของเราจะมีทั้งหมด3ชนิดค่ะก็มี PS ค่ะ PAR แล้วก็ Lock Wool นะคะวันนี้เราก็มีฉนวน PS ค่ะมาให้กับท่านผู้ชมดูนะคะเนื้อฉนวนของเราค่ะก็จะเป็นโฟมนะคะเราจะ เต็มแผ่นค่ะแล้วก็คุณสมบัติก็คือน้ำหนักเบาราคาถูกค่ะแล้วก็มันจะสามารถหน่วงไฟค่ะ <coughs> แล้วก็มี PAR ค่ะ PAR ก็คือเป็นฉนวนที่มีคุณสมบัติการไฟไร้ควันค่ะสามารถดับไฟด้วยตัวเองนะคะก็ เหมาะกับอุณหภูมิห้องตั้งแต่ 0ถึง100องศาขึ้นไปค่ะ แล้วก็ฉนวนที่3นะคะล็อกวูค่ะ ก็จะเป็นแร่หินจากธรรมชาติค่ะนำมาปั่นแล้วก็นำมาหลอมมาเป็น เส้นใยนะคะ จะเหมาะกับห้องที่เป็นห้องอบค่ะ ห้อง Data ห้องที่ใช้ความร้อนอุณหภูมิ60ถึง120องศาขึ้นไปนะคะ ประมาณนี้ ไม่ได้พูดนานจะลืมแบบผลิตภัณฑ์ตัวเอง
ครับประมาณ
ค่ะ
ขายยังไงอะไรอ่ะถ้าจะขายอ่ะ
ขาย
ถ้า
พูดต่อได้เลย
ถ้าจะเริ่มขายละโอเคอันเนี้ยเราพูดเรื่องสเปคละ
present
ถ้าเราจะเริ่มขายเนี่ยเราจะเข้าเรื่องขาย จะให้ลูกค้าซื้อเรายังไง
จะให้ลูกค้าซื้อเรายังไงก็ต้องถามความต้องการของลูกค้าค่ะว่าห้องที่ลูกค้าจะเอาไปทำค่ะเป็นห้องเกี่ยวกับอะไรอุณหภูมิเท่าไหร่ค่ะ
สาธิตตั้งโจทย์ให้เลย ตั้งโจทย์
เอา10 เมตรแช่หมูปิ้ง
ฮะแช่หมูปิ้ง
แช่เออแช่หมู
แช่หมูเป็นห้องเย็นใช่ไหมคะ
อ่า ห้องเย็นแช่หมู
ลูกค้ามีงบไหมคะงบเท่าไหร่เอ่ย
มี มีประมาณล้านหนึ่งครับ
ล้านหนึ่งใช่ไหมคะแนะนำเป็น PS ค่ะเป็นโฟมขาวค่ะคุณสมบัติก็คือกันไฟไร้ควันเหมือนกันก็คือเขาจะ ติดไฟค่ะแต่ว่าเขาจะหน่วงไฟช่วงแรกเขาจะไม่ลามไฟค่ะ
อ๋อแต่ห้องผมอยากสูงสัก8 เมตรได้ไหม
สูงสัก8 เมตรใช่ไหมคะก็เราจะทำ support เหล็ก
ใช่อยากแบบวางแบบ
ใช่ค่ะ เราจะต้องมี support เหล็กให้กับลูกค้า
อืมแล้วโฟมต้องเป็นเท่าไหร่โฟม
8 เมตรใช่ไหมคะโฟมหนาประมาณ4
ใช่
นิ้วได้ค่ะ
อ๋อโอเค โฟมต้องหนาประมาณ4 นิ้ว
ค่ะ
โอเคครับ พูดต่อได้นะ
อ่า
อยากชวนลูกค้าว่าเออ
เออ
เข้ามา ซื้อห้องเย็น
อื
เรา
เอาแผ่นเอาเฉพาะแผ่น
ม
เอาแผ่น
แผ่นอย่างเดียว
จุดขายของบริษัทเรานะคะมีทีมวิศวกรที่มีความรู้ความสามารถค่ะสามารถให้กับความ ให้ความรู้แนะนำลูกค้าค่ะว่าลูกค้าอยากได้ห้องแบบไหนสเปคแบบไหนความสูงความกว้างความยาวของห้องขนาดเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถไปแบบ สำรวจพื้นที่หน้าพื้นหน้างานได้ค่ะแล้วก็ให้คำแนะนำกับลูกค้าค่ะว่าห้องนี้ต้องการ ใช้เป็นฉนวนเท่าไหร่อยากได้งบประมาณเท่าไหร่อย่างนี้ค่ะ เราก็จะช่วยออกแบบหมดทุกอย่าง
ก็แค่นี้ก่อนก็ได้
ค่ะ
ดูเกรงแล้ว
เพลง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 
ใช่
อ่ะ งั้นก็เดี๋ยวผมก็ลองสัมภาษณ์ต่อแล้วกัน
ค่ะ
เออ
โอเค ครับ